ไปไหนกัน จะไปไหนกัน
แตงโม
เก็บแตงโมไหนมาหันหน้ามาดูสิ ไปเก็บแตงโมไปเลย ไหนดูสิ ไหนพี่เก้าเจอหรือยัง ว้าว เจอแล้ว
หยิบไปได้
มันหยิบได้ไหม
ไม่
ยังไม่ได้เลยหันหน้ามาดูสิ โอ้ไหนหันหน้ามามันสุกยัง
ยัง
ยังไม่สุกเหรอ มันวางคืน มันทำไมวางเก็บคืน
ขอเล่นน้ำมันด้วย ไม่ ไม่ก็เอาสติ๊กเกอร์มันเอาดินไว้แตงโมอยู่นี่ค่ะ
ไหนแตงโมอยู่ไหนคะ ไอเก็บเลย อุ้มได้ไหมอุ้มไหวไหม
กันช่วยมาหน่อย ไม่
ช่วยกันเร็วๆพี่เก้ามาช่วยน้องหน่อยพี่เก้ามีแรงไหม
มันก็ไปหา
โอ้พี่ก็แบกสิ แบกแตงโม ไปเก็บสดๆเลย ไปเดิน ใส่กระมัง
เอาใส่กระมังลูก
เอาลูกนั้นมาด้วยนะ
ลูกหมา
นั่นไง นั่นนั่นนั่น
เด็ดเด็ด
แตงโมมันอยู่นี่ลูก
โอ้โห
นี่ไง
เก้าเก็บได้สองลูกแล้ว กันได้อะไร
แตงโม
แตงโม ว้าว โอ้ยไม่ใช่แตงโมนี่คือแตงไทยครับ
ไปไป
เอาไปไหม มากันเลย งั้นถือได้ไหม ไหวไหม อ่ะเดินมาเลยครับ
นี่แตงโมต้องมาวางตรงนี้ แตงโมต้องมาวางตรงนี้ นี่
มันกินผักเลยเหรอครับ อือหือมันอร่อยไหม
อันนี้อะไร
อร่อยไหม
มามามานี่เร็ว